มาดิ มาดิ มา นี่ โอ้โห1 ต่อ 2 1 ต่อ 2ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ID ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเวเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ID เท่านั้น มีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาด ต้องที่เคเวเพย์เท่านั้น ขอเป็นรองเท้าแล้ว cooldown แล้วก็ โบเคนดีกว่า แล้วตัวนี้ก็เป็นทอยเนาะ ว่าเราเจอเวทเยอะหน่อย อย่างนี้เลยแล้วกัน สายขวานต้องเล่นเมื่อเจอคอมหนาๆฮะ เพราะว่าเราเบิร์ดเขาไม่ตายเราก็เล่นสายขวานหนาๆสู้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่างเราเจอมาหลอกโอเมนอย่างเงี้ยมีแต่หนาๆใช่ไหมล่ะ แล้วก็ออกสายขวานไปเลย ว่ายังไงเราก็ฆ่าไม่ตายนะ นอกจากเราจะแบบ มาเล่นสายดาบไปฆ่าตัวบางๆอ่ะ คือถ้าผมเล่นกดกับเพื่อนผมอะ ดาวผมจะขึ้นง่ายกว่านี้นะจริงเหมือน เกมที่แล้วผมก็ทำเยอะอยู่นะ <laughs> ผมแค่พลาดนิดหน่อย ก็แท็กกลางว่ะ ด้วยดิ เนี่ยคนดูเหรอ ยังไงอยู่นะ สวัสดีค่ะ LUNX.J อ่านว่าอะไรอ่ะ <laughs> อ่านว่าอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะฮะ ผมดักโอเมนดักยังไงมาดักโอเมน พี่กี่ดาวแล้วครับ37 38ครับประมาณนี้ งัดไปเลย เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยตาย นึกว่ามันฟิกไปแล้วผมเข้าไปตีอะไรอย่างงี้มันก็น่าจะได้นะแต่มัน recovery พัดว่ะ เฮ้ยอ๋อลาก อ่านว่าที่รักว่า <laughs> อุ้ย เอ้า มันได้ได้ไงอะ ผมว่าผมก็กินข้าวนะเมื่อกี้ไม่น่าหิวเลย ผมจะไม่อ่านเมนต์ละมา แต่ว่าจะอ่านเป็นคำๆผมตั้งใจเล่นดีกว่า ผมจะไม่ตายแล้ว เมื่อกี้โอเมนมันเล่นผมเหรอได้ ถ้าคุณจะทำอย่างนี้นะ อุ้ยเก็บอยู่นะ ผมไม่เล่นกับโอเมนนะผมจะไปเล่นที่อื่นแล้วผมจะไปไฟท์รวม มันเห็นผมแล้วเนี่ยเฮ้ย วิคิกซี่มันไม่โดนนะ งัด ยังไงอ้าวช็อกมั่ว หาเหลี่ยม อีกกี้ถ้าแหลมมานิดเดียวโดนผมนะ นี่ไง นี่ไงเรียบร้อยเฮ้ยไบ
An enemy has been defeated.
มาดิมาดิ มา
Ally has been defeated.
มา มา มาแขน
Double kill. Triple kill. An enemy has been defeated.
stream พี่ delay กี่วิเหรอ
Your team has destroyed a tower.
น่าจะประมาณ 5-6 วิได้อยู่นะครับ หรือประมาณ10วินี่แหละ เห็นไหมพอผมเริ่มไม่ค่อยอ่านเม้นต์ผมเริ่มได้แล้วเนี่ยผมเริ่มได้เนี่ย <laughs> ผมเริ่มได้แล้ว เอาไว้อ่านหลังจบเม้นต์ดีกว่าไหม เอ้ยไม่ใช่หลังจบเม้นต์หลังจบเกมดีกว่า งัดไปเลย เฮ้ยเยอะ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 อันเนี้ย โอ้โหเฮลิกอดอะไรมาเฮลิกอดเฮ้ยลบ
Enemy double kill.
เฮ้ย เฮ้ย บ้าน่ะ skill 2 skill 2ไป เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแค่หยอกนิดเดียวเอง <laughs> ผมจะให้มัน skill 2มันหมดมันไม่หมดสักทีนะประเด็น <laughs> ไม่ไปรอเลยเฮ้ยผมโดน Thunderbird ตูเลนตายเนี่ยกลับดีกว่า ปีใหม่กลับบ้านไหม
Keep an eye on the tower.
ปีใหม่ อยู่บ้านพี่
I'm coming to help.
ยังไม่ได้ไป
Dragon has been defeated.
ตอนนี้อยู่บ้าน เอามาหน่อยเอามาหน่อย นี่โอ้โหดอกรัวๆบอกเลยยิ่งกว่าตะกร้อ เดี๋ยวผมต้องดันเวฟตรงนี้สูงๆ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยนาคอสเซตนี้แรงนะบอกเลยต้องใช้โบเคนแรงกว่าลากินุสเยอะ มันไม่ออกมาเคลียร์ว่ะ อ๋อไปกันบน ไม่มี skill หนึ่งเฉยๆหรอก เห็นว่าปะเนี่ยเห็นดิ เดี๋ยวบนน่าจะตีได้ไม่ได้ละเอาเลยแล้วกัน เฮ้ยมาแล้วนั่นแน่นั่นแน่เห็นนะเห็นนะ นั่นแต่ว่าเพื่อนเราตายเพื่อนเราตายแทน อุ้ยไม่ถึง
Dragon and Slayer have evolved.
ผิวเกินก็อย่างนี้แหละเฮ้ยอวยตัวเองเกิน
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยโอเมนโอ้โหเกิน
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย โอ้มันจุก
An ally has been defeated.
เปิดเพลงเหรอเฮ้ยแบบนี้มันเฟี้ยวกว่านะฮะ กับ skill 2อะดิ เราไม่มี ulti เฉยๆเราไม่อยากสู้ไง ทอยก่อนฮะ เดี๋ยวเราจะเจอตุ้มเดี๋ยวหายไม่เอา ปีใหม่เที่ยวไหนผมยังไม่รู้เลยครับว่าเที่ยวไหนอาจจะอยู่ที่บ้านหรืออาจจะอยู่ที่ไหน เดี๋ยวนะ ผมรอซ้อนเพื่อนก่อน
An
ไม่สวย
been defeated.
เอ้ย
Legendary.
เอ้ยอุ้ยผมเข้าเยอะไปวะเนี่ย
Enemy ultimate.
เข้าเยอะไปแหละ ผมไม่1-1นะครับผม เพราะว่าผม1-1ไม่เก่ง
Destroyed a tower.
ไอ้ต้องพูดกันตามตรง ตั้งค่าการเล่นยังไงอยากรู้หมายความว่ายังไงฮะตั้งค่าการเล่น
Shut down.
ผมตั้งตีเลือดน้อยอ่ะ
An ally has been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated.
โอ้โหแล้วเพื่อนเราตายหมดเลยเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย กดคนเดียวมันไม่ได้จริงๆเนี่ย <laughs> ตีมข้ามปีเหรอเฮ้ยเอาว่ะ เราต้องปล่อยไหนอ่ะ ปล่อยนี้แล้วกันเนาะ
Enemy ultimate.
โอ้โหแล้ว ตายต่อหน้าต่อตา หายแล้วกลาง โอ้โห1 ต่อ 2 1 ต่อ 2เอาดิ ผมยังหนา
Double kill.
อุ้ยอุ้ยลำกูได้บิดเรียบร้อยโอ้โหบอกเลยว่าจบเกมจบเกม
Shut down. Your tower has been destroyed.
หลบ ผมยื้อมาหลอดดีกว่า
Your team has destroyed a
หลบทุกกระบวนท่าฮะ ไม่ให้มันกลับบ้านฮะ มีช็อคปะเนี่ย
ally has been defeated.
โอ้ยมี ไม่เป็นไรจะกูเราจะป้อมบน เฮ้ยเอาป้อมกลางก่อนดีกว่าป้อมบนแตกแล้ว วัดปะล่ะ เราหนานะ เฮ้ยแต่มันแรง ในป้อมบนอะ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ยังเม็ดทองอยู่ไหมไม่ครับผม ไม่นะไม่เม็ดทองนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีคุณดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ กี่ดาวแล้วครับผมยัง30กว่าดาวเลยครับ38นะไม่ค่อยได้เล่น แต่ไม่รู้มันตึงอะไรมันตึงทีมเราแล้วมันตึงทีมเขาก็ไม่แน่ใจ เราไปป่วนไปก่อนนะฮะแต่ว่าซ้ายโดนดัน
Your tower has been destroyed.
เราจะเอา บัฟหรือเราจะเอา
An ally has been defeated.
คิกซี่กลับแล้วฮะ ได้อยู่คิกซี่กลับ ปิดฮะปิด เฮ้ยไม่ใช่เอ็กแท็ก เออมันห้าวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตึงทีมตัวเอง <laughs> หรือเปล่า <laughs> โอ้ยเร็วเกินนี่อะไรเนี่ย
Legendary!
มาแล้ว จบบ้านได้ไหมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Enemy has been defeated. Double kill! An ally has been defeated.
จริงปะเนี่ย เหลือคนเดียว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้โห ว้าว
An ally has
โอเค โอ้โห เกมหนึ่งผมต้องใช้อะไรเยอะขนาดนี้เหรอเนี่ย ผมต้อง งัดสเต็ปทุกสเต็ปออกมาใช้เหรอเนี่ย มันบ้าหรือเปล่าประมาณนั้น แต้มได้เท่าไหร่เนี่ย100 กว่า นี่เซตเทมประมาณนี้นะฮะ